นี่ครับ ชิปมะพร้าวเคแมนนี่ครับ ชิปมะพร้าวหมักเคแมนครับ ที่เป็นสีเขียวเด้อข้างในเป็นเหยื่อ เป็นมะพร้าวนี่ครับผมก็ ผสมเพิ่นผสมหัวเชื้อหลายอย่างครับผม อันนี้ก็ ปลาพวกปลายี่สกปลากระโฮชอบมาก แต่สวายก็กินได้มื้อนั้นไป คลิปที่แล้วแหละคลิปล่าสุดเลย ในกระโฮใหญ่เนาะ นี่ครับส่วนผสมแล้วก็หัวเชื้อ เขาบอกว่านี่ใส่หัวเชื้อนมเนยครีมครับประมาณ 3-4 ฝาเนาะ ให้มันมีกลิ่น เหยื่อก็1 กิโลครับที่ผมผสม เหรียญเทละกิโล นี่ มี ส่วนผสมก็บอกไปแล้วเนาะต้นๆเนาะก็มี ลำระเบิดขนาด1 กิโลครับผมแล้วก็ต่อขนมปัง2 กิโลครึ่งแล้วก็มาใส่ หัวเหยื่อหมักลูกยอขีดเดียวครับผม ปั้นให้เข้ากัน ปั้นให้เข้ากันมาดิ บ่มไว้แบบนี้แหละใส่ถังไว้แบบนี้แหละ บ่มีเสียครับ คันบ่มีคนลัก นี่ ไว้แบบนี้หอดมือเข้าไปเข้าก็แยกใส่อีกถังหนึ่ง ประมาณเอาประมาณกิโลหนึ่ง นี่ผม แล้วก็ เติมกากมะพร้าวลงไป หนางานเลยครับผสมหนางานเลย มักก็ได้แต่ อันนี้ผสมสดๆสิดี กากมะพร้าวตัวนี้ แล้วก็หัวเชื้อนมเนยครีมครับ3 ถึง 4 ฝาเนาะ แต่งกินเขาบอ ไม้ธรรมชาติก็ได้ นี่ครับผม ครอบคลุมครับปลาเกล็ดปลาหนัง ครอบคลุมเลย เพราะว่าผลงานเรามันก็ การันตีอยู่แล้วเนาะผมก็ใส่สูตรนี้มาตลอดเลยตั้งแต่โควิดมา ท่านได้เปลี่ยนครับอันนี้เป็นสูตรตายตัวเลย จะเป็นแบบนี้ นี่แหละครับสูตรเหยื่อของช่องมลคนป่าเนาะ ก็ น่าจะเข้าใจอยู่มั้ง น้ามือใหม่ก็น่าจะรู้อยู่ดอกนี่เห็นปะ เม็ดหัวเหยื่อเฮาปั่นบ่แตก <laughs> นี่ครับมันก็สิปรับปนอยู่ในนี้ล่ะ หัวเหยื่อเฮา นี่ครับผม บ่มไว้ เวลาใช้ก็นำไปใช้เลย ผสมตกหน้างานได้เลย นี่ครับผม ยี่สกนิล ตะเพียน สวายกระโหกิน <laughs> กิน ครับผมโอเคครับ